กิจกรรมสร้างสรรค์แสนสนุก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูนานะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะเด็กๆคะ วันนี้คุณครูนาจะมาพาเด็กๆไปทำ กังหันลมกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆไปหยิบใบงานใบนี้มาเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเตรียมอุปกรณ์กันต่อเลยนะคะ มีใบงานนะคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้จะเป็นเทปใสนะคะ ที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้นะคะกรรไกรนะคะ ของคุณอาจจะอันใหญ่นิดนึง แต่ของเด็กๆก็คืออันเล็กๆที่คุณครูนาให้ไปนะคะ อันนี้อะไรคะ หลอดดูดน้ำที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านนะคะ ไปเอามาเลยนะคะ คนละ1อันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเมจิ สีไม้ สีเทียนที่เด็กๆมีอยู่ สีอะไรก็ได้นะคะ ไปหยิบมาเลย นะคะ แล้วอันสุดท้าย อันนี้นะคะ เด็กๆคะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็คือเข็มหมุดนะคะ ที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านนะคะ ไปเอามานะคะ คนละ1อันนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ งั้นเรามาลงมือตกแต่งกังหันลมให้สวยงามกันก่อนดีกว่านะคะ วันนี้คุณครูจะขออนุญาตใช้สีเมจิกนะคะ เด็กๆจะตกแต่งเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ระบายสีสวยๆนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นเลยนะคะ เด็กๆใจเย็นๆเวลาระบายนะคะ งานของเด็กๆก็จะได้สวยๆนะคะ ทำอย่างตั้งใจนะคะ ทำทุกชิ้นงานให้สวยงามนะ นี่ค่ะได้ใบงานของคุณครูนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเด็กๆล่ะคะตกแต่งเสร็จแล้วหรือยังถ้าเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเห็นเส้นสีดำๆนี้ไหมคะ เราจะต้องใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ คุณครูนาจับกรรไกรนะคะ เด็กๆเวลาเด็กๆตัดนะคะเด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เด็กๆเห็นเส้นสีดำไหมคะ เด็กๆตัดเลยนะคะ ตัดช้าๆนะคะระวังนะคะใช้กรรไกรนะเพราะกรรไกรคมมากเลยนะ คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูอย่างใกล้ชิดนะคะ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆตัดก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆเห็นเส้นสีดำนี้ไหมคะเด็กๆตัดเข้ามานะคะ ให้ครบเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะค่อยๆตัดเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆหมุนแล้วก็ตัดเข้ามาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเห็นวงกลม วงเล็กๆที่อยู่ด้านข้างไหมคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเอาอะไรคะเข็มหมุดนะคะเล็กๆมาเจาะนะคะซึ่งมีความแหลมคมมากอันนี้เด็กๆจะต้องระมัดระวังนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเลยนะคะ เด็กๆค่อยๆเจาะลงไปนะคะเพราะว่ามันเป็นกระดาษเดี๋ยวมันจะขาดนะคะ เด็กกลับ ด้านหลังแบบนี้พลิกด้านหลังนะคะ แล้วก็จับนะมันจะมีจุดอยู่ ให้เด็กๆเจาะลงไปเลย เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะคะเด็กๆคะ คุณครูกลัวว่าจะขาดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอาสกอตเทปนะคะ ตัดนะลูก ให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เส้นเล็กๆนะลูก แล้วก็ติดลงไปเลยนะคะ นี่ของเด็กๆก็จะได้อยู่ นี่เราลองทำอะไรคะ หมุนกันดีไหมคะ นี่ เอ๊ะ หมุนได้ไหมคะ ของคุณครูนาหมุนได้นะ ของเด็กๆหมุนได้ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเอาหลอดจำหลอดได้ไหมคะ ที่คุณครูให้นำมานะคะ อันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนิดนึงนะคะ หักลงไป ให้งอเล็กน้อยนะคะ เอาหลอดมานะคะ ที่เตรียมเอาไว้ ใส่ลงไปในไหนคะ ใส่ลงไปใน เข็มหมุดแบบนี้เลย นี่ค่ะเด็กๆคะ กังหันลมของครูนาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วของเด็กๆล่ะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูนาได้ชื่นชมผลงานของเด็กๆที่ไลน์ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดีกว่า ว้าว หมุนได้ด้วย เด็กๆอย่าลืมลองไปเล่นดูนะคะ ไปเป่ากับหน้าพัดลมก็ได้นะคะ แล้วเด็กๆนะคะ ก็ชอบคลิปนี้เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณครูอนุบาล2ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนาก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ